วันนี้ก็จะมาเล่ขายของ HT Power 36 Master S นะครับ หลายๆคนก็จะสงสัยว่าควรขึ้น เอ็นอะไรดี อันนี้มันก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่พลัง power ความชอบแต่ละคนแยกเป็น 5 choice ที่มีให้เลือกที่ร้าน MM ตอนนี้แล้วกันนะครับ ก็ตัวอย่างนะลองไล่ดูก่อน จะมีประมาณแบบนี้ ถ่ายติดตีนไม่ดูสวย <laughs> โอเค ก็ถ้าเป็น choice แรกนะครับถ้าตัวนี้ผมก็จะเน้นเป็นสายแบบว่าเอ็นที่เส้นเล็กเน้นนุ่มเด้ง ถ้าอันนี้ก็เหมาะสำหรับผู้หญิงได้เด็กได้ตีสบาย ตีนุ่มตีเด้งๆนะครับ ก็จะเป็นตัว Gosen Felet Felet แล้วก็ VBS Victor นะครับ อันที่ 2 ตัวเนี้ยก็คือเส้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง ใหญ่กว่าตัวนี้ก็คือขนาดประมาณ 0.61 ถึง 0.63 เนี่ยก็จะเป็น feeling คือก็ยังเส้นเล็กอยู่นะครับ แต่เป็น feel แบบกระด้างขึ้นมานิดนึงนะครับ กระด้างขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นแนะนำเป็น 2 ตัวนี้ครับ V3 กับ Z61 นะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยก็คือจะเป็น เอ็น ที่มีความเส้นใหญ่และทนมากขึ้นอีกไปอีกนะครับ soft อยู่แต่เส้นใหญ่เริ่มทนก็คือกลางๆเลยตัวนี้นะครับ ส่วนตัวเทนนี้ก็คือจะเป็น feeling ก็คือเน้นทางสายกระด้างคนที่สาย power จัดๆนะฮะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี BG65 Titanium นะครับ BG80 นะครับ แล้วก็ Z66 นะครับผม แล้วก็ VBS 68 ส่วนอันนี้ก็คือสายทนเลย อย่างเช่นนักกีฬาอะไรพวกนั้นนะครับ ก็จะเน้นสายแบบเส้นใหญ่ๆ ถึกๆ ทนๆ ใช้นานๆนะ ก็จะมี BG65 Z69 Z69T ก็จะแบ่งประมาณแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลย คือคุณอยู่สายไหน คุณต้องการแบบไหนนะครับ ก็เลือกเอ็นตามนี้เลย Master S